สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเสียบยอดอาโวคาโดกันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องตัดต้นนี้นะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ นั้นนะคะเราก็จะทำการลอกเปลือกของต้นอะโวคาโดค่ะ เพื่อเตรียมที่จะเสียบยอดเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ หรือว่ายอดที่เราจะเสียบนะคะ ให้เท่ากับ แผลที่เราได้ทำการลอกออกเมื่อกี้นะคะ พันธุ์ที่เราจะเสียบในวันนี้จะเป็นสายพันธุ์ปากช่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้มีดหรือว่าคัตเตอร์หรือว่าอุปกรณ์เนี่ย ให้เราพ่นฉีดแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อจะฆ่าเชื้อเนาะ ถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อเนี่ยจะทำให้ยอดของเราที่เสียบเนี่ยตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะใช้เนี่ยให้เราล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เราก็จะเสียบแบบนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จะมาพันด้วยเทปพันกิ่งแบบนี้นะคะ ให้รอบๆให้แน่นๆนะคะ เพื่อที่จะกันไม่ให้ฝนนั้นเข้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุมด้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะกันฝนด้วยนะคะ แล้วก็กันแดดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องคายน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคายน้ำแล้วเนี่ยยอดมันจะตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคลุมไว้แบบนี้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ เราจะ มาเอาออกนะคะ เพียงเท่านี้การเสียบยอดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ